อืม เจ๋งอะ
ความสูงเคลมไว้ว่าบอกว่ายกสูงจากพื้นได้ 90 เซน เราลองวัดกันดูว่ามันได้ 90 เซนครับ ครับวันนี้เราดูของเล่นชิ้นใหม่กันนะครับของมาจาก Lazada มาแกะกันเลย
มันคืออะไรอะ
นี่คือรถเข็นแน่ๆ
สั่งอีกแล้วครับท่าน <laughs> มีมาทุกวัน
ตัวนี้เป็นกระสอบมาจากประเทศแอฟริกาแน่นอน
จริงเหรอ <laughs> Import
นี่ import มาแน่นอน
ว้าว
รถค่อนข้างเก่านะครับมีรอยถลอกดูได้นะรอยถลอกเต็มไปหมดเลยนะอาจจะเกิดจากการขนส่ง เทียบเลยนี่ครับมีใบรับประกันด้วยนะฮะ ซื้อเสเหล่าไกไล่ปี้เอง
โอ้
อีเทียนป้าคน
สรรพคุณของรถคันนี้คือเอามาทำอะไรดี
สามารถยกของที่มีน้ำหนักมากกว่าน้ำหนักมากกว่าไม่เกิน200โลขึ้นรถได้นะครับเราเลยซื้อมา ตั้งใจว่าจะเอามายกเมีย
อ้าว ไม่ได้หนักขนาดนั้นหรอก
นี่น่าจะเป็นเหยียบ
ลอง เหมือนตะหลิวนะ
คล้ายๆตะหลิว นี้เป็นตั้งแต่บอกอยู่ มองไม่รู้ รูไม่ตรง แม่หมุนนี่หน่อย งั้น
แล้วหมุน ได้ไหมมันต้องเข้าไปอีกหรือเปล่า โอเคแน่นแล้ว
ตรงนี้หนักประมาณ50โลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง วางดูกันนะว่ามัน ไหวไหม
อืม เจ๋งอะ
ความสูงเคลมไว้ว่าบอกว่ายกสูงจากพื้นได้ 90 เซน เราลองวัดกันดูว่ามันได้ 90 เซนครับ
อืม อึ๊บ
นี่คือสุดแล้วนะครับเดี๋ยวลองวัดดู จริงๆแล้วน่าจะไปต่อได้หน่อย นี่ครับยกสูงจากพื้นได้อยู่ประมาณ90เซน พอดีพอดี
90 เซนพอดี
90เซนกลางดีเลยนะนี่ครับ
ลองเดี๋ยวลองยกชิ้นอื่นดูบ้าง เออ เข็นได้เลื่อนได้จริง
เอาละ
ปึ๊บ โอเค ลองยกไม้ให้ดูหน่อยสิครับ ล่างติด อืม ปึ๊บ เข้าไปอีกยังไม่ชิดเลยตรงนี้ โอ้ เลิศ
หนักมาก
<laughs> เกือบไปแล้ว
หนักจริงๆ
เกือบหงายท้องตึกแล้ว
ของหนักมากนะทีนี้มาเอาลงกัน
ลองดูนะเออ เอ้ยอย่างไวไว้ตอนเอาลง เออ เลิศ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  เลิศ เลิศเลิศเลิศ อืม
หนึ่ง
ต่อไปเราจะทดสอบด้วยกัน
สอง ใส่ท้ายรถ
โอเคไปเลย อึ๊บ ยัง โอเค เลิศ
ก็เป็นแต่ง